ครับ จบนะฮะ Blue Lock ซีซั่นสองตอนที่สิบเอ็ดครับผมมารีวิวหลังดูกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันวันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะ ต้องขออภัยด้วย โอ้สำหรับผมนี่เป็นตอนที่โคตรเดือดเลยนะฮะ เดือดจัดๆอ่ะเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายในตอนนี้ตอนเดียว มีช็อตสวยๆเยอะมาก แล้วก็ ถ้าให้เทียบเนี่ยผมว่าภาพตอนนี้แม้ว่ามันอาจจะยังมีตะกุกตะกัก มันยังไม่ flow ตามชื่อ ตัวละครที่แบบเปิด ulti ท่าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวละครแม่ง flow กันกระจายเลยแต่เมื่อไหร่ภาพจะ flow วะแต่ผมว่าเอาจริงๆถ้าเทียบกับมาตรฐานหลายๆตอนเนี่ยตอนนี้ flow ค่อนข้างมีช็อตสวยๆเยอะเลยนะ มีภาพขยับเยอะ อาจจะด้วยเนื้อเรื่องเนื้อหาที่มันอยู่ในช่วงเข้มข้นด้วยมั้ง แต่ละคนนี่ก็โชว์ flow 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 กันกระจายเลยแล้วมีช็อต peak ๆด้วย ช่วงแรกมีช็อตเท่ของชิโร่ ใช่ป่ะ เหี้ยติด flow โคตรเท่เลยจักรยานอากาศเฉยเลย overhead kick หลังจากไซเอเปิดมาแบบโคตรโด่งมึงยังจะ พยายาม overhead kick แล้วแม่งเข้า โคตรไกลเหี้ยยังกับซูบาสะ ที่ว่าเท่แล้วนะแต่ยังไม่ใช่ไฮไลท์ ไฮไลท์คืออะไรอีกต่อมาบะโรลงมาแล้วครับ บะโรที่รอคอยว่าแล้วว่าน่าจะเป็นอาวุธลับของทีม Blue Lock ลงมา ช่วยเพิ่มสีสันให้กับ Blue Lock แต่บะโรนี่ก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์นะ ยังมีต่ออีกนะฮะหลังจากนั้นน่ะบาโรนี่จะมาช่วยหรือจะมาทำลายก็ไม่รู้ลงมานี่ เหมือนได้ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ตอนนี้นี่คือ ทำให้ทั้งทีมตัวเองแล้วก็ฝั่งตรงข้ามปั่นป่วน บาโรชิโอเอ เออ ตอนสุดท้ายนี่ กลายเป็นว่า ไอ้เจ้าอะไรนะเปิดโฟอีกคนนึงก็คือ ยูกิมิยะฝั่งของ Blue Lock เปิด flow ไอ้ที่มันใส่แว่นคล้ายๆเอ็ดการ์ดาวิดอะเปิด flow แล้วมีการเปิดเป้าล็อกเป้าได้ว่าจะยิงไปทางไหนอะไรยังไงเนาะ อันนี้ตามันแหลม ยังไม่พอ เปิด flow คนที่สอง ไอ้เหี้ยไอคุมาเปิด flow อีกโอ้โหเหี้ยมึงจะ flow อะไรกันเยอะแยะมากมาย เป็นตอนแห่งการเปิด flow จริงๆเปิด flow ก็เหมือนเป็นการเปิดท่าไม้ตายนะของแต่ละคนตอนนี้ ถ้าสรุปเหตุการณ์ตอนนี้นี่ Blue Lock ก็ยังตามอยู่นะสกอร์ สามสอง แต่ว่ากำลังเข้มข้นมันมากๆเหลืออีกสามตอนเท่านั้น มารอดูนะครับว่าตอนนี้ Blue Lock จะสู้ยังไงนะครับดูจาก คนที่รู้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเอโกะนะที่อยู่ข้างสนามที่เป็นโค้ช ดูเหมือนแกจะวางแผนไว้หมดแล้วนะครับไม่ตกใจตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ในเหตุการณ์ของ สคริปต์ที่เขาวางไว้ อย่างการส่งบารงบาโรอะไรมาเนี้ยก็อยู่ในสคริปต์หมดเลยการจะส่งคนที่ ขึ้นไประดับ เป็นตัวแบกของญี่ปุ่นต่อไป เขาก็วางไว้แล้วนะว่าจะเป็นชีโดกับ ไอ้เจ้า รินนะ คนอื่นๆนี่เป็นแค่ตัวประกอบไปเหี้ยโคตรน่าเสียใจเลย คือเหมือนว่าแม้ว่า Blue Lock จะโดนยุบอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการได้ส่งชีโดเข้าไปอยู่ใน ยู ยี่สิบ ของทีมคู่แข่งเนี่ยก็เป็นผลสำเร็จแล้ว แล้วก็รินเนี่ยก็ได้ฉายแสงให้คนได้เห็นแล้วว่า ฝีตีนเนี่ยขนาดไหนเหมาะกับการไปญี่ปุ่นต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอื่นๆที่อยู่ใน Blue Lock เนี่ย แม้ว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่ก็นำชื่อเสียงที่อยู่ใน Blue Lock เนี่ย ไปต่อยอดได้นะครับกับสโมสรเล็กๆหรือแม้แต่กระทั่งทีมระดับมหาลัยอะไรอย่างนี้นะ คือโหเอโกะมันวางแผนไว้แล้วนะครับแต่ดูเหมือนอิซางิพระเอกของเราจะไม่ยอมให้มันจบง่ายๆแบบนั้นครับ กูไม่ยอมแพ้เชี่ยไฟมาเลย ตั้งแต่อิซางิมันโกรธอะ ไฟขึ้นเป็นสีเขียวนี่โอ้โห กูขนลุกตามพระเอกเลยว่ะพระเอกไม่ยอมว่ะแล้วเราจะยอมได้ยังไงครับต้องเชียร์ต่อครับ อิซางิกูไม่ยอมว่ะ เออมันว่ะตอนนี้ถ้าให้คะแนนผมให้ ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ในช่วงแบบ ปี๊ดประหลอดแตกเลยนะตอนนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเอาไปบทเนื้อเรื่องเนี่ยสิบแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้นะแต่ภาพเนี่ย ก็จะมีบางจังหวะนะที่แม้ว่ามันอาจจะทำดี ยกระดับมาจากหลายๆตอนเนี่ยมันยังไม่สุดอะเห็นได้ประมาณนั้นได้ตอนนี้เก้าเต็มสิบแล้วกันนะ ถ้าภาพดีกว่านี้ผมให้สิบแน่ครับแต่บางจังหวะก็อาจจะยังแบบ ยังมีลูกแบบไม่โฟล์อะนะมันไม่ไหลลื่นว่ะ บางจังหวะก็เอาสามมิติมาช่วยนะให้มันดูแบบ มันดูแบบขยับเขยื้อนดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกแอบขัดตาขัดใจอยู่ นะฮะ โอ้โหเสียงไปแล้วผมอะ แต่มันมากวันนี้มันมาก นี่มันจะเข้าขั้นเป็นการ์ตูนฟุตบอลแฟนตาซีแล้วนั่นเนี่ยมีโชว์เอฟฟงเอฟเฟกกันมากมายเลย คุณมิกซีโร่บอกตอนนี้ให้เก้าเต็มสิบอาจมังอะมันเดือดอยู่แล้วแต่พอทำภาพสีท่า Big Bang Dive ของชิโร่แล้วบอกเลยว่าสวยมากๆใช่ไหม อ๋อมันเป็นท่า Big Bang Dive เป็นลูกเตะที่ดีที่สุดในภาคสองลูกรักชิโร่ แปดจุดห้า เต็มสิบคาเนต ต้องเรียกชื่อท่ามันใช่ไหม จักรยานอากาศเนี่ยนะ Big Bang Dive เหรอ โอ้เท่นะ ไอชิโร่นี่แม่งลูกรักจริงๆว่ะตอนที่แล้วก็มีซีนสวยๆตอนนี้ก็ยังมี ชิโร่โรคจิตป่ะพี่ มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นน่ะมันเหมือนเป็นตัวโกงที่ ออกในลักษณะแบบ บ้านะจิตจิตเนี่ยเออเพี้ยนๆ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนมันจะชอบเล่นกับไอ้ซาเอะนะ ซาเอะป้อนลูกสวยๆให้อยากจะเตะกับซาเอะไปตลอดชีวิตด้วยนะ <laughs> ราชาลงสนามโคตรเท่ใช่ป่ะแต่ลงมาไม่ได้ช่วยหายนะบาโล <laughs> นึกว่าจะมาเปลี่ยนเกมเขาที่ไหนได้มาเปลี่ยน เกมทีมตัวเองด้วย โอ้ ผมว่าชิโดนี่แหละลูกรักทีมอนิเมะงานดีกว่านางิใช่ไหมเออมีซีนเท่ๆเยอะนะ ขนาดบาโรที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมนี่ยังไม่ค่อยมีซีนเท่เลยตอนนี้ ผ่าแผนเหนือชั้นที่คาดเดาไม่ได้เอโกะปั่นให้บาโรจ้องจะล่ออิซังิ จะให้อิซังิมันเปิด flow ให้ได้ละสิ เอโกะมองไกลการจัดเอ้ย ขออภัยด้วยเอโกะมองการไกลจัดยอมเลี่ยงอาชีพของตัวเองให้เด็กๆมีอนาคตยอมเสี่ยงเหรอ เออ เด็กมันไฟแรงไม่อยากแพ้ เสียดายนะเนื้อเรื่องเข้มข้นขนาดนี้ แต่คิดว่ามันขยับได้มากกว่านี้ ไม่อยากจะคิดนะฮะคุณวีกิจบอกใช่ปะถ้ามันขยับได้มากกว่านี้คงจะดีมากๆสุดๆแน่ๆครับใช่เห็นด้วยเลย อย่างว่านะอาจจะมีงบประมาณน้อย เวลาน้อยก็ได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ได้ยินว่ามี animator แค่คนเดียวที่ทำฉากเคลื่อนไหวไม่รู้จริงหรือเปล่าจริงเหรอ ถ้าจริงนี่โคตรสงสาร มันเบียวเฉยๆครับ สามารถ อะไรเนี่ย แอดฟ็อกบอกดีกว่าตอนที่แล้วตอนที่แล้วเริ่มซึมแล้วผม แต่ตอนนี้ ตึงมาเดือดมากเก้าเต็มสิบด้วยคนครับถ้าบทกับเรื่องนี้โคตรดีอยู่แล้ว มาตกม้าตายตรงภาพ ถึงจะทำใจได้แล้วแต่ก็ต้องให้คะแนนตามเนื้อผ้าเนาะถ้าดีกว่านี้จะดีมากๆเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย ที่ไร้สาระชิบหาย ออกแล้วกัน <laughs> มึงคุยการ์ตูนเรื่องนี้ดิวะเสียงยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ขออภัยด้วย อย่างตึงเลยว่ะเดี๋ยวเจอตอนหน้าแล้วกันวันนี้ โอ้โหไม่ค่อยสบายว่ะเสียงไปแล้ว เพลงภาคนี้โคตรแบกเลยเออเดือดมากเลยว่ะเพลงดี ตอนนี้น่าจะเป็นเป้าหมายใหม่น่าจะเป็นการผ่านไอคุให้ได้นี่แหละเป็นประการด่านสุดท้ายเลยนะ ของทีม ยู ยี่สิบ ที่ยังผ่านไปไม่ได้พอมันเอาจริงแล้วแม่งผ่านมันไม่ได้จริงๆนะ ไอ้เจ้าไอคุเนี่ยเหนียวจัดเลยว่ะ เพลงโคตรไฮป์ เหลือแค่สามตอนเองว่ะ อาจจะจบภายในตอนที่สิบสามแล้วมั้งเนาะ ตอนที่สิบสี่ก็น่าจะแบบเป็นการลงจากซีซั่นนี้แล้ว จบการแข่งขันแล้วมันจะมีอะไรเล็กน้อยๆอะไรประมาณนี้ป่ะ แต่ตอนนี้นี่คือมัน เอโกะมันไม่มีแผนแล้วนะเล่นแบบทุ่มหมดหน้าตักเลย ทำให้ทีมแต่ละคนเนี่ยเริ่มมั่วนะ Blue Lock อะแผนไม่เป็นแผนแล้วทุกคนนี่จะเป็น กองหน้ากันแล้วจะขึ้นหน้ากันอย่างเดียวแล้วกูว่าตอนหน้าไม่ได้ก็โดนอะ ไม่ได้ก็โดนเพิ่มอะครับ ดูทรงแล้ว แต่ว่าฉากตอนนี้ผมชอบบาโรที่สุดเลยว่ะ บาโรนี่คือมาในขนลุกเลยนะเพราะว่าเดาๆกันไว้อยู่แล้วว่าบาโรจะต้องมีมีซีนแน่ๆเลย ไอคุก็ตื่นใช่ไหมอีซางิต้องแก้ไอคุคู่ปรับตัวฉกาจประจำสนามใช่ป่ะเออ ตอนนี้เป้าหมายก็คือต้องผ่านไอคุให้ได้ อีซาอีซาเอะมันไม่เล่นเกมรับอยู่แล้วไงมันเป็นตัวผ่านบอลให้กับชิโร่อยู่แล้วแต่เวลา ทีม Blue Lock ต้องได้สกอร์เนี่ยคือต้องผ่านไอคุประการ หลังด่านสุดท้ายก่อนถึงผู้รักษาประตูเหนียวจัด พระเอกกูยังหลับอยู่เลยตอนหน้าแหละเดี๋ยวพระเอกกูเปิด flow แน่ หวังว่าซีซั่นหน้าจะมีการปรับปรุงงานแอนิเมชัน ให้ดีกว่านี้เพราะภาคหน้าเดือดสุดๆภาคนี้ก็ว่าเดือดแล้วนะ ภาคหน้าต้อง สตูดิโอใหม่แล้วมั้งเนี่ย แผนที่นอแผนที่แน่นอนคือหมดแล้วถึงได้ใช้แผนเอาบาโรลงขนาดเลขาอลิยังถามว่าแน่ใจเหรอเพราะทีมไม่ได้ซ้อม formation นี้ เออ มาแบบมั่วๆแล้วครับให้บาโรมากระตุ้นอิซางิไอ้น้อยให้ได้อะไรเงี้ยจะได้เปิด flow หน่อย สวัสดีสมาชิกมิสเตอร์ฟเรนตู เข้า flow หมดแล้วพระเอกช้าจังนะ ก็ต้องเก็บไว้เป็นไม้ตายสุดท้าย ถ้าพระเอก flow ก่อนเขาเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น อันนี้ต้องให้พระเอก flow คนสุดท้ายนะ เออแต่ว่ายังมีรินด้วยนะ ตัวสำคัญสำคัญไม่รู้จะเปิด flow พร้อมกันหรือเปล่า กลายเป็นอะไรที่ เหมือนถ้าไม่ตายของตัวละครในซีซั่นนี้เลยนะไอ้ flow flow เนี่ย ความลื่นไหลของตัวละครเนี่ย เหลืออิซางิกับรินแล้วที่ยังไม่เข้า flow ที่เด่นๆใช่เหลือสองตัวนี้นี่แหละน่าจะเป็นตัวพลิกเกมถ้าจะพลิกได้นะ ถ้าจะพลิกได้ก็สองตัวนี้นี่แหละครับ เออ ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวเจอกันเสาร์นี้แล้วกันเสาร์นี้ไม่น่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเชลซีเตะป่าวะ เสาร์หน้า อ่าเชลซีไม่เตะนะครับเชลซีไปเตะวันอาทิตย์ เยี่ยม เจอกันนะเพื่อนๆวันเสาร์ตอนที่สิบสองนะครับฝากกลุ่มไลน์ด้วยแล้วกันนะใครไม่ได้เข้าเข้ามาได้นะครับ แคปรูปแล้วเข้ามาได้นะเวลาผมนัดดูอนิเมะอะไรเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่ออย่างวันนี้ผมเลื่อนมาผมก็แจ้งตลอดนะครับว่าผมเลื่อนเมื่อวานผมไม่อยู่แล้วก็ไม่ไม่สบายด้วยวันนี้ เกือบแย่ เสียงอาจจะเสียหน่อยขออภัยด้วย ซีซั่นนี้ภาพนิ่งจนหงุดหงิดเลยครับพอขยับทีก็เป็น ซี จี ง่อยๆ เออตอนนี้ก็ยังมีแบบว่าเป็นการวาดที่แบบขยับบ้างนะยังพอได้อยู่ ไออย่างไอเจ้า overhead kick ของชิโร่อะไรเงี้ยยังพอแบบขยับเขยื้อนอยู่นะ สมาชิกฟอเรนตู แต่การใส่สามมิติเข้ามาไม่ไม่ค่อยเข้าจริงๆอะ ผมรอดูรินโฟล รอรินแลบลิ้น เพลงต้องปิดงานครับเด่นสุดสวัสดีคุณไนท์นางิด้วยนะครับมาวันไนท์นางิวันนี้จะมี donate หรือเปล่ามา donate ทุกวันเลย <laughs> หยอกหยอก ไนท์นางิ เฮ้ยนางิหายไปเลยนะ หลังจากยิงประตูได้แล้วก็ชูมืออย่างเงี้ย โอ้แมวกูก็ร้องสะดังน่ากลัวเลย แล้วนางิก็เงียบไปเลยเนาะไม่มีซีนให้พี่แกนเลย คืนนี้ผมลุ้นแมนซิตี้กับแมนยู ไก่ตีกันแฟนลิเวอร์นอนชิล ขอให้รักษามาตรฐานด้วยละกันสามตอนสุดท้ายนี้ใช่ไหม ถ้าเอาประมาณนี้ก็พอได้นะ ผมว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละที่สุดเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่แน่ตอนหน้าอาจจะสุดยอดมากก็ได้ครับสิบสอง สิบสามอาจจะเป็นภาพสวยสุดๆเลย ก็ได้นะครับ เน้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ มาตรฐานแบบนี้ผมไม่เอาเหรอ เด่นไปแล้วหมดโควต้าหมายถึงนางิใช่ไหม คืนนี้ reaction เชลซีไหมไม่ไหวนะไม่สบายครับโนวาแล้วก็ดึกด้วยตีสอง เสียดายมากเลยไม่แข่งหาอะไรตีสองวะเนี่ยเชลซี แบบที่บาโรด่าไงพี่ยิงได้ลูกเดียวแล้วตายคาสนาม <laughs> ใช่ใช่บาโรมันด่านะงี้อยู่ เหี้ย หายเลยซึมเลยใช่ไหมมีอุตส่าห์เท่เย้ แล้วหายไปเลย โอเคไว้เจอกันครับเพื่อนๆฝันดี ผมไปนอนพักก่อนไม่สบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย